สวัสดีค่ะ นัตตี้ค่ะ Channel mn ford วันนี้นัตตี้มากับ Ranger รุ่นสปอร์ตค่ะ สีขาวแต่งชุดแต่งให้รอบคันเลยนะ คันนี้จะมาพร้อมกับชุดแต่งเหล็ก รอบคันเป็นเหล็กของ Outlander นะ ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ จัดทรงยกสูงให้ สอง นิ้วด้วย เดี๋ยวนัตตี้พาไปดูนะคะว่าคันนี้นะคะแต่งได้หล่อขนาดไหนนะ ถ้าชอบนะคะ เตรียมแคปหน้าจอรีวิวแล้วทักหานัตตี้ได้เลย ช่องทางการติดต่อของนัตตี้จะอยู่ทางด้านล่างนี้นะคะ เลือกติดต่อหานัตตี้ได้เลยค่ะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ จะมาพร้อมกับราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทยังไม่ข้ามล้านนะคะ ได้ชุดแต่งแบบนี้แล้วนะคะยังได้ฟังก์ชันที่จัดเต็มมาให้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ทางด้านหน้าที่เห็นเลยนะ ชุดแต่งจะเป็นกระจังหน้านะคะ ที่มาพร้อมกับฟอนต์ฟอร์ดทรงดุดัน สีดำเงาให้แบบนี้เลย มีไฟ แอล อี ดี mini light ตกแต่งทางด้านบนกระจังหน้าให้ด้วยนะ ตัวนี้เลือกสีได้นะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสีส้มออกเหลืองนะคะ แล้วก็มีสีขาวให้เลือกด้วย กันชนทางด้านหน้าค่ะ เป็นกันชนหน้าเหล็กของ Outlander ทำการถอดกันชนเดิมออกนะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงทางด้านใต้ให้สีแดงเลย และแข้งกันกระแทกทางด้านใต้ด้วยค่ะของ Outlander สีแดงเช่นเดียวกันนะคะ มีตัวไฟสปอตไลท์ที่กันชนทางด้านหน้ามาให้ด้วยเลยนะ ถัดมาทางด้านบนที่ฝากระโปรงค่ะ ตกแต่งด้วยอะคริลิก Ranger ตัวนูนสีดำเงาค่ะ และสกู๊ปฝากระโปรงทรงฟิตสีดำเงาให้ทั้งชิ้นเลย อารมณ์ของคันนี้นะคะ ลูกค้าอยากได้สไตล์แบบแกร่งนะคะ พร้อมลุย แล้วก็ตัวรถสีขาวที่ตัดกับชุดแต่งเป็นสีดำเงาก็ดูหรูหราขึ้นมาด้วยนะ ไฟหน้าค่ะจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี สีขาวมาพร้อมกับตัวไฟ C-clamp Daytime Running Light ที่เป็น แอล อี ดี สีขาวนะคะ ติดตั้งเป็นครอบไฟหน้าสีดำเงาให้ด้วยค่ะ มาดูทางด้านข้างกันต่อเลย คิ้วล้อค่ะ ทรงของ Raptor สีดำเงาสวยๆให้เลยค่ะ ช่วงล่างคันนี้นะคะ จะทรงยกสูงให้ สอง นิ้วทั้งทางด้านหน้าและทางด้านท้าย เปลี่ยนลูกบาศก์กันโคลงให้และปีกนกปรับองศาของออปชั่นก้านสีแดงทางด้านในเลยค่ะ ล้อแม็กนัตตี้จัดเปลี่ยนให้นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ลายก้านสีดำเงาสวยๆหรูหราให้เลยรัดเข้ากันกับยางตัวนี้เป็นยาง อาร์ ที ค่ะ ของดีเซนตินะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ยางตัวนี้วิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางลุยสำหรับใครนะคะ ที่ถามนัตตี้มาว่ายาง เอ ที อาร์ ที MT นะคะ แตกต่างกันยังไงนะ ทักเข้ามาได้เลย เดี๋ยวนัตตี้จะแนะนำให้นะคะว่ายางตัวไหนนะคะ เหมาะกับการใช้งานของคุณลูกค้าค่ะ กระจกมองข้างของรุ่นสปอร์ตจะมาเป็นสีเทากาไฟ มาพร้อมกับระบบปรับและพับไฟฟ้าด้วยค่ะราวหลังคาทางด้านบนค่ะ สีดำเงานะคะ ติดตั้งเพื่อเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถค่ะ ก่อนที่จะไปทางด้านท้ายเดี๋ยวนัตตี้พาดูไฮไลท์อีกหนึ่ง ชิ้นนะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับรถของลูกค้าตัวนี้จะเป็นไฟแก๊ปหลังคา แอล อี ดี ให้ สี่ จุดเลยค่ะ เป็นไฟสีส้มสวยๆให้แบบนี้เลยนะ คิ้วกันสาดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยค่ะ ฟิล์มกรองแสงเซรามิกรอบคันเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะ สี่สิบ หกสิบ หรือ แปดสิบ เบ้ารองมือเปิดค่ะ ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนกาบข้างประตูเป็นชุดแต่งของ Victor สีดำเงาติดตั้งตัดขึ้นมากับสีของตัวรถเลยค่ะ บันไดข้างเปลี่ยนให้เป็นของ Outlander นะคะ เป็นบันไดข้างเหล็กของ Outlander แบบนี้เลย มีตะแกรงนะคะ มาให้ด้วยตัวนี้ก็สำหรับสายออฟโรดนะคะ มันจะไม่ขังแบบตัวดินตัวน้ำเอาไว้นะคะ ช่วยในเรื่องของการ ก้าวขึ้นก้าวลงและรับน้ำหนักได้ดีด้วยค่ะ ท่อฝาถังน้ำมันช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วน roll bar เหล็กของ Outlander ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Hunter นะคะ ทรงปืนท่อคู่มาให้แบบนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ทนทานด้วยนะ สติกเกอร์เลือกลายได้นะคะ อยากได้ลายเป็นแบบไหนนัตตี้มีลายให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ ไฟท้ายอัปเกรดให้เป็นไฟท้าย Full แอล อี ดี แบบเต็มระบบเลย ติดตั้งครอบไฟท้ายสีดำเงาสวยๆให้ ครอบฝาปิดกระบะท้ายฟอร์ด ตัวนี้จะเป็นทรงหนานะคะ ขนาดใหญ่เลยนะ สีดำเงาทั้งชิ้นเลยอะคริลิก Ranger ตัวนูนสีดำเงาค่ะ และกันชนท้ายเหล็กของ Outlander รุ่นกาดมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าลากจูงสีแดง และยังใส่เป็นหัวบอลลากจูงนะคะ เพิ่มเติมมาให้ด้วย การใช้งานลากจูงใช้งานได้จริงนะ กันชนท้ายจะติดเข้าไปกับแชสซีของตัวรถค่ะ เดี๋ยวนัตตี้อยากให้ดูรุ่นสปอร์ตที่ตัวฝาท้ายต่ออีกสักนิดหนึ่งเนาะ เขาจะมาพร้อมกับนะคะ ระบบผ่อนแรงให้ด้วยนะสำหรับฝาท้ายรุ่นสปอร์ตนะคะ จะเหมือนกับรุ่น Wildtrak เลยกระบะ liner ติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลยค่ะ ใครที่อยากทราบรายละเอียดนะว่ารุ่น XLS นะคะ อยากเปรียบเทียบเนาะ XLS กับสปอร์ตแตกต่างกันยังไงนะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับนัตตี้ได้เลยค่ะ ถ้าชอบสไตล์การแต่งแบบคันนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อๆไปให้กับนัตตี้ด้วยนะ แล้วก็ถ้าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้แคปหน้าจอนะคะทักหานัตตี้ได้เลย หรือแบบนี้อาจจะแบบดูโหด แกร่งลุยนะคะ ไม่ถูกใจเลือกรับชมรีวิวนัตตี้ได้เลยนะคะ มีชุดแต่งนะคะ ให้เลือกเยอะมากๆเลยซื้อรถกับนัตตี้นะคะ ชุดแต่งลูกค้าเลือกได้ตามสไตล์ที่ชอบเลยค่ะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้นะ สวัสดีค่ะ